สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะคะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับเพื่อนสมาชิกค่ะ
นี่นะคะ ลูกค้าเป็นหมอนทองเข่งรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าห้าเข่ง สามพันห้าร้อย บาท ส่งฟรีกรงไปรษณีย์ไทยนะคะ ลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าท่านใดใช้จำนวนเยอะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า นะคะ ลูกค้าเราสามารถมาคุยต่อรองราคากันได้นะคะ ถ้าใช้ในจำนวนที่เยอะๆนะคะ
ค่ะแล้วอันนี้นะคะเป็นหมอนทองทรงกิ่งกระโดงค่ะ ทรงพุ่มแบบนี้เลยนะคะ อายุจะอยู่ที่ แปดถึงเก้า เดือน รุ่นนี้ระบบรากสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ ไม่ต้องตัดรากขดให้ยุ่งยาก ลูกค้าสามารถนำปลูกได้เลย อย่างที่แจ้งข้างต้นนะคะ เรามีสินค้ารองลังให้กับเพื่อนสมาชิก ในจำนวนที่เยอะค่ะ ถ้าเพื่อนสมาชิกใช้เยอะ อย่าลืม โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า หรือว่าจะมาที่หน้าสวนค่ะ
ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจรีบโทรมาสั่งซื้อกับเราได้นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ห้าเข่ง สามพันห้าร้อย บาท ส่งฟรีลงกรงไปรษณีย์ไทยนะคะ ลูกค้า
ใช่แล้วค่ะ รอช้าไม่ได้นะคะ รีบมาจัดกันได้เลยค่ะ